Calvin.
How do I break this?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นใจใจฟูขึ้นมาได้เลยนะคะสำหรับมาร์คต้วนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์เล่นเกมด้วยตัวเองนะคะ แต่หลายๆคนนะคะก็แอบเห็นเขาอยู่ในไลฟ์ของโจอี้และก็ เช่นเคยค่ะ
2.5 weeks, but over 2 weeks in Japan.
ต้องมีจังหวะ เปิดปิดประตูปึ้งปังนะคะ อันนี้ถ้าไม่ใช่เสียงนี้นะก็ไม่ใช่มาร์คต้วนนะคะ เสียงนี้ต้องมาร์คต้วนเท่านั้นนะ
It's okay, guys. Here's I need. Should I just roll down?
และโหมดดูแลน้องก็ยังดีเหมือน เดิมค่ะยังเที่ยวส่งข้าวส่งน้ำให้น้องนะคะ
Oh, thank you. I'm almost done.
ระหว่างที่น้อง live stream นะคะ ก็ยังเป็นพี่ชายที่ดีมากๆแสนดีที่หนึ่งอยู่นะคะ
<sighs>
ซึ่งมื้อนี้นะคะก็เสิร์ฟพิซซ่าค่ะ เสิร์ฟ พิซซ่า 2 ชิ้นให้กับโจอี้นะคะ
Where's my Jax?
ระหว่างที่โจอี้กำลังเล่น เกมอยู่นะตอนที่เขากินอยู่เนี่ยก็คือเป็นมื้อเย็นนะคะ
No one's even playing Jax.
ของที่ทาง LA นะคะ ที่อเมริกานะคะ เป็นมื้อเย็นนะ ก็ทาน พิซซ่าเป็นมื้อเย็นไป
Yeah, I got the Zaw. Yum.
Taking a minute too.
ถึงแม้ว่าวันนี้นะ
I think it's
คะ เมื่อสาย ของวันนี้เวลาบ้านเรานะคะ
actually the Fortnite launcher.
2.5 weeks, but over 2 weeks in Japan.
มาโผล่ให้ เห็นแวบๆแวบไปแวบมานะคะ ก็ดีใจแล้วค่ะสำหรับอากาเซ่นะคะ
You think that was a bot lobby or no?
ที่ได้เห็นมาร์คต้วนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่กลับ LA ไปเนี่ยไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะ ไม่ได้เล่นเกมให้เราเห็นกันเลยนะคะ มีมาโผล่
It's okay, guys.
วันนี้นะคะในไลฟ์ของโจอี้นะคะ ก็เล่นเกมกับโจอี้นี่แหละ ก็ได้ยินเสียงเล็ดลอดออกมานิดนึงนะคะ เวลาที่เขาเล่นเกมกันนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้ได้เห็นว่าวันนี้ทำอะไรขนอะไรขนกล่องอะไรขายเสื้อผ้าอยู่หรือเปล่ากำลังโปรโมท XCT กันอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ
Taking a minute too. I think it's actually the Fortnite launcher.
2.5 weeks, but over 2 weeks in Japan. You think that was a bot lobby or no?
In the
It's okay, guys. Here's I need. Should I just roll down? Oh, thank you. I'm almost done.